นี่สมมติว่าแบบตึงอ้อยเนี่ยมากู้เนี่ยมากู้ให้บัตติด
แต่กับบัตตี้
มาจากฝรั่งเศสนี่ มาเรียนรู้ใหม่อีกนะ
มันต้องเด้งต้องเด้ง
เออ
คันมังจับกระเป๋ามานั่งปีกูเอาซี่มา
ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มละ มีไหมมีที่นี่มีรับสอนภาษาอังกฤษไหม
เดี๋ยวจะเปิดคอร์ส
โอ้ speak English บอกนี่ไงเสือพา
เออ
อ่ะ
ไป
เออ มัน
คนละก้อนนะต่อไป
คุยเลย ไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้เริ่มไม่มีแรงแล้ว
แต่ก็สนใจ
โอ้เริ่มไม่มีแรงแล้วเหรอ โอ้เลยคนละก้อนนะคะ FC
โอ้ยเนี่ยมาก้อนบอก
เริ่มอ่อนแรง
ใครได้ก้อนสุดท้ายผัวเหรอ
โอ้
โอ้ ไม่นะ
ใคร
ถ้าหมดแรงอย่าลืม
โอ้
TP Coffee TP โกโก้จะได้มีพลัง
โอ้
ขยันขยัน
อ้าวนี่
เอายังมีอีกพระดา
นะคะขอบคุณค่ะ FC
อ้าว แอนไม่ได้อันสุดท้ายแล้ว
พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับฝากไป
ไม่ได้แล้ว
อด
กดติดตามช่องของพี่
ชอบมากเลยนะคะอันนี้นะ
โอเคนะฮะ
เฟื่องบุญชูด้วยนะ
บอกมือ
ทุก
พี่น้องเด้
นะคะ
ท่านนะคะขอบคุณ FC ทุกท่าน
อนะครับก็เป็นช่องที่
ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ทีพีสกินนะคะ
อยู่ ทำงานร่วมกันในทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้ะ
นะครับ
จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ภารกิจ ต่อไปยังไงต่อ
ครับ
ไทยบ้านนอกด้วยค่ะ
ทำอะไรต่อคะ
ภารกิจต่อไปยังไงต่อ
ก็เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน
ไปเอาฟางไหมหรือไง
ครับผมคงต้องไปเอาฟัง
ไปเอาฟางก่อนงั้น
เดี๋ยวเสือ
นี่นะคะ
ก็
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อยากขอพูดความจริงนะ
ครับ
ความจริงอีกแล้ว
ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาก็นานนานแต่
น่ะ
ว่า
เราไม่เคยเป็นทางการสักที
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเกือบ2 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
อือฮึ
ใคร
เนี่ยประมาณปลายเดือนนี้แหละครบ2
พวกเราเนี่ยแหละ
ปี
ค่ะ
ทำไม
ที่มาเจอไทยบ้านนอกตั้งแต่สมัยอยู่สวนยางนู่น
สวัสดีค่ะแอดทันตะวันสวัสดีนะคะ
ครับผม
ต้องนี่นะคะ
ก็จะขออนุญาต มีคำหนึ่งว่าได้ยินแต่เขาว่านะ
ว่า
ไทยบ้านนอก
ว่า
แต่ขอวันนี้นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ขอจับเสือมือเปล่า
ว้า
<laughs> จับมือเปล่าแล้ว
แหมคารม
โอ้ยเราก็นึกว่า
โอ้
คม
จะว่าอะไร
ยไอเราก็
ขอจับมือ
จับมือเปล่า
นึกว่าแต่อะไร
เปล่า
จับไม่พอ
โอ
คารมคมคาย
กอดอีก้ต่างหาก
ย
จัง
ใน
แต่อ่าง
เลย
ฐานะที่เสือนี่
เขาด้วยนะลุงพันธุ์แต่อ่างเขาด้วยนะนี่
ฮะ ไม่นั่นก็
แอบแต่อ่างเขาหลอกแต่อ่าง
โอ้ย
น่ะเห็นไหมพ่อปาว่าอะไรนะ
ในฐานะอะไรอ่ะพูดต่อ
จับเสือมือเปล่า
ในฐานะอะไรนะ
ก็ถือเป็นอาจารย์ครับผม
ดูความน่ารักความ
เป็นอาจารย์
รักใคร่กัน
เพิ่นมี
นี่นะคะ
ด้วยกันนะ
โอ้ไม่ว่าจะเป็น
เห็นรอยยิ้มแล้ว
รูปหล่อเอาการครับพี่น้อง
FC ดีใจนะคะ
โอ้รูปหล่ออากาศ
คมขำมองจากข้างในออกข้างนอก
เวลาเห็นสติ๊กเกอร์รอยยิ้มของ FC
แล้วก็อีกอย่าง
ก็ดีใจนะคะ
เรื่อง
นั่นนะพ่อเปาแซวแล้วนะคะ
วิชาความรู้เพิ่นก็สุดยอดนะครับ
นี่นะคะพ่อเปาก็ทำงานนะ
แนะนำหลังบ้าน
แล้ว
คะ
YouTube
ก็
FC จะให้
แล้วก็เรื่อง
ขอชอบวันแม่
YouTube การอะไรต่างๆนะครับก็สอบถามนอกเหนือจากของพี่เน่งเนาะแล้วก็หลายคนหลายท่านก็ได้สอบถามทางท่านอาจารย์เสือเนี่ยพี่น้อง
แป๊บ
คือพี่เสือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสตริกเรื่องรายได้นะแล้วก็จะพยายามสอนหรือว่าบอกนะกลเม็ดเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะได้เม็ดเงินที่มันลอยอยู่ในอากาศวันหนึ่งเป็นร้อยล้านพันล้าน
เสือ อ๋อ โอ
โอ้
จาก
้
โอ้
YouTube
สุดยอดค่ะสุดยอดตบมือให้ค่ะ
นะเราก็พยายามแนะนำแม่ๆเพื่อนๆของเราเนาะนะฮะ
ขอเป็นลูกศิษย์เด้อ
แต่มี แต่เสือ
สามารถถามได้ทุกเรื่องเลยนะ
แต่มีคนเดียวใช่ไหมสอนอะไรก็ไม่ได้สนใจ
ป่านนี้นั่งซื่ออยู่ที่บ้านแล้ว
ก็ประมาณนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเสือพาไปเพราะว่าทุกครั้งจะได้ยินแต่ว่าพี่เสือพี่เสือนะครับวันนี้ก็ขอเป็นน้องเสือนะครับผม
ไม่ออก
อันนี้จะขอเป็นลูกเสือนะคะ
<laughs> ขอเป็นน้องเสือ
เด็กหญิงดาดา
ถ้ามนั้นขอบคุณมากครับผม
ด้วยความยินดีนะฮะด้วยความยินดีนะฮะ
ด้วยความยินดี ขอสัมผัสมือแล้วก็ขอจับเสือมือเปล่าวันนี้แบบเต็มๆพี่น้อง
โอ้ค่ะสุดยอดค่ะ FC นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
คืออยู่ด้วยกันมาเท่าไหร่นะเกือบ2 ปีเนาะนะฮะประมาณปลายเดือนนี้แหละนะฮะ
ครับผม
จะลูก
2 ปีแล้วนะครับกับไทยบ้านนอกนะฮะ
ก็ยังไงก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่เสือ
<coughs> ไปที่กองฟาง
ไปกองฟางเอามาต่ออีกรอบนึง
โอ้น่ารักนะฮะเป็นภาพ
อ่ะ
ที่แบบ
เดี๋ยวพี่ไปนะพี่
เราเห็นแล้วเราก็มีรอยยิ้มนะมีความสุขไปด้วยนะพี่เสือเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ไอ้ตรงนั้นที่เหลือสองต้น เนาะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวขุดสองต้นแล้วได้ปลูกแล้วก็เอาฟางมากลบพอดีเลยเนาะ
เวลาเท่าไหร่แล้วนอนเนี่ย
8 นาฬิกาเป๊ะเดี๋ยวมาแล้วจ้
ขณะนี้ อ้าว 8 เป๊ะ
เดี๋ยวแป๊บ
า
ส่วนมาก
นึง
เป้งเป๊ะ
ก็ควร
<coughs> เดี๋ยวจะไปลงไลฟ์ตรงท้ายองค์ปู่นะฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันสวยมากนะครับ
นี่นะคะ FC เดี๋ยวเรามาโอ้เสืออยู่ งั้นลูกใครไปเอาฟาง
น่ารักนะฮะทุกคนแล้วก็ คือบางครั้งเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ต่างคนต่าง นะมีภารกิจเนาะนะฮะในการทำงานในการทำ YouTube ในการที่จะช่วยงานนะครับ แล้วก็บางครั้งเราก็มีภารกิจส่วนตัวนะที่ต้องแยกย้ายกันไปทำนะฮะ แต่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะท้ายที่สุดนะเราก็ต้อง นะกลับมาอยู่ร่วมกันนะในฐานะยูทูบเบอร์สายลุงพลเนาะนะฮะแล้วเราก็จะนะอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนนะความเป็นพี่น้อง
วันนี้นะคะ
นะมิตรภาพนะฮะ
ใจสู้กันต่อไปนะคะ FC ทุ่งหญ้าก็กำลังจะสวย
นี่นะทุกคนโอ้มุมนี้สวยมากนี่แม่ดาต้องมาดูมุมนี้นี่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 
ต้องดูอาจารย์นะคะต้องดูอาจารย์ทำแบบนี้นะคะ
นี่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  มุมเสยนี่นี่นี่เห็นไหม
ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
นี่นี่นี่ นี่มุมเสยขึ้นไปนะนี่เห็นไหม นี่นะงดงามมากเลยนะมุมนี้นะฮะ
ต้องค่อยเรียนรู้ไปนะคะ FC ก็จะได้เห็นทุกมุมนะคะ
เห็นไหมครับผม
ก็จะได้เห็นความสวยสดงดงามนะ
FC ดูนะมุมนี้งดงามมาก